สวัสดีครับ ฟังสบายกับอาจารย์นิดนะครับ วันนี้จะเล่าเรื่อง เลิกดื่มอย่างเด็ดขาด ท่านทั้งหลาย จงมาดูโลกนี้ อันตรการ ดุจราชรถที่พวกเขาหมกอยู่ แต่ผู้รู้หาข้องอยู่ไม่ เราเกิดมาเพื่อสร้างบุญบารมีเท่านั้น ไม่ใช่เกิดมาเพื่อเพลิดเพลิน อยู่ในโลกไปวันๆ เป้าหมายสูงสุดในชีวิตของเราทุกคน จะต้องบรรลุมรรคผลนิพพานให้ได้ คือต้องทำพระนิพพานให้แจ้ง เพราะฉะนั้นในขณะที่เรายังอยู่ระหว่างการเดินทางไกล เพื่อไปสู่จุดหมายปลายทาง เราจะต้องเตรียมเสบียงของเราติดตัวไปในภพเบื้องหน้า เสบียงที่ดีที่สุดคือบุญกุศล ซึ่งเกิดจากการให้ทาน การรักษาศีล และการเจริญภาวนาที่เรียกว่า บุญญกิริยาวัตถุสาม หากเราทำสิ่งเหล่านี้ได้สมบูรณ์ เราจะมีเสบียงติดตัวไปในภพชาติเบื้องหน้า ทำให้สร้างบารมีได้อย่างสะดวกสบายยิ่งขึ้น พระสัมมาสัมพุทธเจ้าตรัสไว้ในทุกทกนิกายธรรมบทว่า ท่านทั้งหลายจงมาดูโลกนี้ อันตรการดุจราชรถที่พวกคนเขลาหมกอยู่ แต่ผู้รู้หาข้องอยู่ไม่ มนุษย์ส่วนใหญ่เกิดมาแล้วต่างปรารถนาความสุขด้วยกันทั้งสิ้น ทุกคนปรารถนาจะเป็นคนดี แต่เขารู้วิธีที่จะทำให้เป็นคนดี ก็สามารถพัฒนาตนให้เป็นคนดีที่สมบูรณ์ ซึ่งเป้าหมายที่แท้จริงของคนดีคือการขจัดกิเลสอาสวะให้หมดสิ้นไป แต่เนื่องจากภพชาติมาขวางกั้น ทำให้ลืมความตั้งใจที่ดีตั้งแต่เดิม หรือเกิดมาแล้วไม่ได้พบกัลยาณมิตร ทำให้ชีวิตหลงลืมเป้าหมายที่แท้จริง ไปเพลิดเพลินยินดีอยู่กับรูป เสียง กลิ่น รส สัมผัสธรรมารมณ์ที่เกิดขึ้น จึงมองไม่เห็นหนทางที่จะไปถึงเส้นชัยของชีวิต เมื่อหลงลืมก็หลงไหล แล้วก็หลงผิด และติดอยู่ในเรื่องที่ไม่เป็นสาระแก่นสาร ปล่อยให้ชีวิตติดอยู่กับกระแสโลก กระแสกิเลส มองไม่เห็นโลกไปตามความเป็นจริง ชีวิตจึงต้องวนเวียน อยู่ในห้วงทะเลทุกข์ แห่งสังสารวัฏนี้ร่ำไป ต่อเมื่อได้กัลยาณมิตรผู้ที่เข้าใจโลกและชีวิตอย่างดี มาแนะนำให้ได้พบแสงสว่างแห่งชีวิต จึงจะรู้จักโลกตามกระแสความเป็นจริง ยึดมั่นถือมั่น หลงติดหลงไหลในสิ่งที่ไร้สาระ จะเริ่มคลายลงและหมดไปในที่สุด เหมือนอย่างเรื่องของหญิงสหาย ของนางวิสาขา ที่มัวหลงไหล ติดอยู่กับการดื่มสุรา แต่เพราะอาศัยพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เป็นกัลยาณมิตร จึงทำให้เลิกสิ่งนั้นได้อย่างเด็ดขาด และหันมาปฏิบัติธรรม ทำตนให้บริสุทธิ์ ยกใจสู่กระแสพระนิพพาน เรื่องมีอยู่ว่า ในนครสาวัตถี มหาอุบาสิกาวิสาขา เป็นผู้ที่มีชื่อเสียงมาก ในเรื่องการทำความดี ทำให้เป็นที่รักของคนทั้งเมือง ใครๆก็ปรารถนาจะคบหาด้วย ในสมัยนั้น ถ้าหาก มหาอุบาสิกาวิสาขา ไปร่วมงานมหากุศลที่ใด สถานที่นั้น ก็นับว่าเป็นสิริมงคล เวลามีงานสำคัญสำคัญ ถ้าหากนางไปเป็นประธานได้ งานนั้น ถือว่าเป็นงานที่ทรงเกียรติอย่างยิ่ง แม้นางจะมีอายุถึง100 ปี ก็ดูเหมือนยังเป็นสาว เพราะงามทุกวัย ถึงพร้อมด้วยเบญจกัลยาณี และที่สำคัญนางงดงาม ทั้งภายนอกและภายใน เพราะได้เข้าถึงความเป็นอริยเจ้า เป็นโสดาบันบุคคล มีธรรมะเป็นอารมณ์ หอมฟุ้งไปด้วยกลิ่นศีล ของพระอริยเจ้า สมัยนั้น กุลบุตร500 คน ได้พาภรรยา ไปให้รู้จักกับมหาอุบาสิกา วิสาขา เพื่อจะได้ซึมซับคุณธรรมความดี เพราะใครก็ตามที่ได้คบหากับนางวิสาขา ได้ชื่อว่า มียอดกัลยาณมิตรผู้ชี้แนะนำเส้นทางบุญ เพื่อเปิดหนทางสวรรค์นิพพาน ฉะนั้นคนดีใครๆก็อยากคบหาสมาคมด้วย บังเอิญช่วงนั้นมีงานมหรสพเกี่ยวกับการดื่มสุรา ในงานมีการนำสุราที่หมักไว้เป็นอย่างดี มาประกวดกัน สุราของใครจะครองใจนักดื่มได้มากที่สุด ภายใน7 วันนั้น ทั้งเมืองจะหยุดการทำงานทุกอย่าง มีแต่การเล่นมหรสพและดื่มสุราเท่านั้น โดยภรรยาจะจัดแจงหาสุราให้สามีดื่มและคอยต้อนรับเลี้ยงแขกที่มาเยือน เมื่อครบ7 วัน ทุกคนจะเลิกดื่มกันทันที และต่างเริ่มงานกันตามปกติ แต่พวกภรรยาเห็นว่าสุราที่เตรียมไว้ยังมีเหลือ จึงอยากจะดื่มบ้าง หญิงทั้ง500 คนพากันชักชวนไปหานางวิสาขา เพื่อให้พาไปเที่ยวชมสวนดอกไม้ และซ่อนสุราไว้ในเสื้อ เมื่อไปถึงพวกนางได้แอบดื่มจนเมามาย นางวิสาขามารู้ภายหลัง จึงตักเตือนหญิงเหล่านั้นว่า ธรรมดามนุษย์ผู้มีใจสูง ไม่ควรลดตัวลงต่ำไปดื่มสุรา ซึ่งเป็นทางแห่งความประมาท ทำให้ขาดสติสัมปชัญญะ พวกเธอได้ทำสิ่งที่ไม่สมควร ทำให้ฉันต้องได้รับความเสื่อมเสีย นี่ถ้าสามีของพวกเธอรู้ เธอจะเดือดร้อน พวกนางไม่เชื่อฟัง พากันดื่มอย่างสนุกสนาน เมื่อกลับไปบ้านสามีได้กลิ่นสุรา ก็จับได้ว่าภรรยาแอบไปดื่มสุรา จึงลงมือลงไม้ทุบตี และห้ามภรรยาดื่มสุราอย่างเด็ดขาด ถึงกระนั้น มีงานมหรสพประจำปีหญิงทั้ง500 คน เกิดความคึกคะนองอยากดื่มสุราอีก พวกนางได้ออกอุบายด้วยการไปหานางวิสาขา ได้พาไปชมสวนอีก คราวนี้นางวิสาขาปฏิเสธไม่ยอมพาไป พวกนางอ้อนวอนใหม่ว่า ถ้าอย่างนั้นขอให้ช่วยพาไปที่วัดพระเชตวันก็ได้ นางวิสาขารีบตกลงเพราะนางชอบไปวัดอยู่แล้ว และเข้าใจว่าหญิง500 คนอยากไปฟังธรรม เมื่อไปถึงวัด หญิงทั้ง500คน ได้แอบซ่อนสุราขวดเล็กๆไปด้วย พวกนางแอบดื่มกันอย่างครึ้มอกครึ้มใจ จากนั้น ก็พากันไปนั่งต่อหน้าพระพักตร์ของพระบรมศาสดา นางวิสาขา กราบทูลอาราธนาพระบรมศาสดา ให้แสดงธรรมแก่พวกนาง ขณะนั้นสุรา ที่หญิงทั้ง500คน ดื่มเข้าไปเริ่มออกฤทธิ์ จึงมึนเมา ต่างแสดงอาการไม่สำรวม บางพวกก็ตบมือคุยกัน เสียงดังหัวเราะชอบใจ ทำกิริยาไม่สมควรต่อหน้าพระบรมศาสดา เมื่อพระพุทธองค์ เห็นเหตุการณ์เช่นนั้น ทรงมีพระประสงค์จะให้พวกนางได้สติ และเกิดความละอาย จึงบันดาล ให้ความมืด บังเกิดขึ้นครอบคลุมทั่วบริเวณนั้น พวกนางรู้สึกหวาดกลัว ขนลุกพองขึ้นมา ส่งผลให้ส่างเมาในทันที พระบรมศาสดาทรงหายไปจากที่ประทับ ทรงปรากฏบนท้องฟ้า เปล่งฉับพลันรังสีสว่างไสว ยิ่งกว่าดวงจันทร์ ดวงอาทิตย์นับพันดวง และตรัสกับหญิงเหล่านั้นว่า พวกเธอมาถึงสำนักของเราไม่ควรเป็นผู้ประมาท พวกเธอ ประมาทขาดสติ หมู่มารจึงได้โอกาสหัวเราะเยาะเอา บัดนี้พวกเธอ ควรทำความอุตสาหะรีบดับไฟคือราคะโทสะโมหะให้หมดสิ้นไป ทันทีที่จบพระธรรมเทศนา หญิงเหล่านั้น ได้บรรลุโสดาปัตติผล เป็นอริยบุคคล ผู้ไม่ล่วงละเมิดศีลอีกต่อไป และเลิกดื่มน้ำเมาได้อย่างเด็ดขาด เพราะมีจิต ดื่มด่ำ อยู่ในกระแสแห่งธรรม เพราะฉะนั้น รสแห่งธรรมจึงชนะรสทั้งปวง เราได้เข้าถึง และได้ลิ้มรสแห่งธรรมแล้ว เราจะไม่สนใจรสอย่างอื่นอีกต่อไป จะไม่ติดใจหลงไหลในสิ่งที่ไม่เป็นสาระ และจะเกิดดวงปัญญาเห็นโทษ เห็นภัยในสุรายาเสพติดทั้งหลาย เราจะเห็นว่าการดื่มสุรา ทำให้เสียทรัพย์โดยเปล่าประโยชน์ และยังเป็นบ่อเกิดของโรคต่างๆมากมาย ดื่มแล้วก็ทำให้ขาดสติ ก่อการทะเลาะวิวาท และเงินทองที่หามาได้ แทนที่จะใช้ให้เกิดประโยชน์ กลับนำเป็นอุปกรณ์ ในการทำลายสุขภาพร่างกายของตนเอง และทำลายชื่อเสียงเกียรติยศอีกด้วย นอกจากนี้ ยังทำให้ ไม่ได้รับการเชื่อถือ ขาดความไว้วางใจจากผู้บังคับบัญชา และเพื่อนร่วมงาน ถ้าดื่มมากๆ ก็จะขาดความละอาย แล้วขาดปัญญาความทรงจำ ก็จะเสื่อมถอยลงไปทุกวัน ดังนั้น สุราเมรัย ทุกชนิดจึงเป็นบ่อเกิดแห่งความประมาท ซึ่งผู้ประมาท เปรียบเสมือนคนที่ตายไปแล้ว คือตายจากกุศลความดีทั้งหลาย หาความเจริญรุ่งเรืองในชีวิตได้ยาก พระผู้มีพระภาคเคยตรัสไว้ว่า ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย น้ำเมาคือสุราเมรัยที่บุคคลเสพแล้ว ดื่มให้มากแล้ว ย่อมทำให้ไปเกิดในนรก เป็นเปรตวิสัย และสัตว์เดรัจฉาน ผลกรรมของการดื่มสุรา และเมรัย อย่างเบาบางที่สุดเมื่อเกิดเป็นมนุษย์ จะทำให้เป็นบ้า สติสัมปชัญญะไม่สมบูรณ์ เพราะฉะนั้น ท่านที่ยังดื่มสุรา ขอให้เลิกดื่มกันเถิด ใครมีลูกหลานพวกพ้องบริวาร ก็แนะนำให้เขา เห็นถึงโทษภัย ของสิ่งเหล่านี้ และชักชวนกันมา ดื่มรสพระธรรมแทน แนะนำให้มาสั่งสมบุญความดี ประพฤติปฏิบัติธรรมกัน ให้ชวนกันมาพิสูจน์ว่า รสแห่งธรรมชนะรสทั้งปวงนั้น เป็นอมฤตได้อย่างไร เข้าถึงแล้วดีอย่างไร โดยเริ่มจากการให้ทาน รักษาศีล เจริญภาวนา รักษาใจให้สะอาดบริสุทธิ์ให้มากที่สุด ช่วงเย็นก็แบ่งเวลา ชวนลูกๆ ให้คนในบ้านมาสวดมนต์และนั่งสมาธิร่วมกัน เพื่อจะได้เข้าถึงธรรมกันทุกๆคน ครับก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ เชิญติดตามคลิปต่อไปนะครับ สวัสดีครับ